อบจ.ภูเก็ต ประชุมคณะกรรมการการกีฬา ครั้งที่ 1/2563 เมื่อวันที่ 14 สิงหาคม 2563 เวลา 10.30 น.ณ ห้องประชุมสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต นายสาโรจน์ อังคณาพิลาส สมาชิกสภาอำเภอเมืองเขต 2 ประธานในการประชุมคณะกรรมการการกีฬาครั้งที่ 1/2563 โดยมีนายวัชรินทร์ ปฐมวัฒนพงศ์ ปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัด ปฏิบัติหน้าที่นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต นางสาวชุติมา สนิทเปรม นางสวลักษณ์ จันแก้ว รองปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัด พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ และสมาชิกสภาเข้าร่วมการประชุมคณะกรรมการการกีฬาครั้งที่ 1/2563 ซึ่งในการประชุมได้กล่าวถึงการปรับปรุงซ่อมแซมสนามกีฬา ทั้งเรื่องไฟส่องสว่าง การเปิด-ปิดไฟ และพื้นสนามกีฬาที่ทางอบจ.ภูเก็ตได้เป็นผู้รับผิดชอบดูแล ทั้งนี้จะมีการดำเนินการปรับปรุงซ่อมแซม เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ ความรวดเร็วให้ทัน และเพียงพอต่อการมาใช้งานของประชาชน